สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชายชยเทพครับ
ชยเทพเทพ
เทพลักษ์
วันนี้
วันนี้
จะสอบ
จะสอบ
วิชาภาษาไทยครับ
วันนี้จะสอบวิชาภาษาไทยครับ
เอาวงกลมเลยค่ะ นอหนู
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 มอม้า
มอม้า
ขอไข่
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 ขอขวด
ขอขวด
ตอเต่า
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 คอคน
คอคน
รอเรือ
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 ทอธง
ทอธง
กลมค่ะ วงกลมดอเด็ก
อันนี้ดอเด็ก
ดอเด็ก
อันนี้
ทำเลยค่ะ ทำเลย ดอเด็กค่ะ ไม่ใช่คอคนค่ะ
ดอเด็ก อันนี้
ลอลิงค่ะ
ลอลิง
สอเสือ
สอเสือ
กอไก่
กอไก่
ทอถุง
ถอถุง
นอเณร
นอนนีน
นอเณร ยอหญิง
ยอหญิง
ทอธง
ทอธง
วอแหวน
วอแหวน
คอควาย
คอควาย
คอควาย ทำค่ะ วงกลมเลยค่ะ ซอโซ่
ซอโซ่
เอาวงกลมเลยค่ะ ขอไข่
ขอไข่
วงกลมเลยค่ะ คอคน
คอคน
ทำเลยค่ะ ขอขวด
ขอขวด
ขอขวด ชอช้าง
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 อันนี้
ทำเลยค่ะ วงกลม